สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เฟอร์รารี แฟร์เท็กซ์เล็งน็อกคิริล โคมูทอฟ ปูเส้นทางกลับ ONE รายการใหญ่ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ เฟอร์รารี แฟร์เท็กซ์ตั้งเป้าเอาชนะคิริล โคมูทอฟ นักชกฟอร์มร้อนจากรัสเซียแบบไม่ครบยกให้ได้ เพื่อทำฟอร์มกลับไปลุยศึก ONE รายการใหญ่อีกครั้ง เฟอร์รารี แฟร์เท็กซ์นักชกวัย ยี่สิบหก ปีจากสุราษฎร์ธานี เจ้าของรางวัลยอดมวยปี สองห้าหกสี่ พร้อมขึ้นสังเวียนไล่ล่าชัยชนะไฟท์ที่สองติดต่อกัน พบกับคิริล โคมูทอฟ นักชกฟอร์มร้อนจากรัสเซียวัย ยี่สิบห้า ปี ที่โค่นนักชกไทยแบบไม่ครบยกในสองไฟท์ก่อนหน้าโดยจะวัดฝีมือกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบสอง ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ เฟอร์รารี่ปลดล็อกคว้าชัยชนะครั้งแรกใน ONE ลุมพินีมาครองได้สำเร็จในไฟต์ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบเจ็ด ที่ปราบอิลยัส มูซาเอฟ มาได้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับต้องยอมรับว่ารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะมากที่กลับมาเดินบนเส้นทางของผู้ชนะได้อีกครั้ง พร้อมตั้งเป้ารักษาฟอร์มแจ่มให้ได้อย่างต่อเนื่อง หวังต่อยอดกลับไปโชว์ฝีมือในศึก ONE ใหญ่อีกครั้ง ชัยชนะเหนืออิลยัสทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะครับ เหมือนเป็นการปลดล็อกตัวเองให้พร้อมลุยต่อไปในไฟต์ถัดไป ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้ไปชกในศึก ONE รายการใหญ่มาครบหนึ่งปีแล้ว ดังนั้นเป้าหมายใน ONE ลุมพินีของผมตอนนี้ คืออยากจะรักษาฟอร์มดีๆไว้ให้ได้อย่างต่อเนื่อง และอยากจะชนะน็อกสวยๆให้ได้สักครั้ง เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองที่จะได้กลับไปสัมผัสบรรยากาศในศึก ONE รายการใหญ่ให้ได้ครั้งครับ สำหรับคู่ต่อกรในไฟต์ต่อไปอย่างคิริล โคมูทอฟ นักชกฟอร์มร้อนจากรัสเซียที่กำลังร้อนแรงไล่ถล่มสองนักชกไทยอย่างเสือคิมสจโต้งปราจีนและพรสิริพีเคแสนชัยมาแบบไม่ครบยกในสองไฟต์หลังสุดเฟอร์รารี่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี ยืนยันเจอมวยแบบนี้ยิ่งถอยจะยิ่งเสียเปรียบต้องเดินแจกอาวุธเข้าทำสถานเดียวนอกจากนั้นเฟอร์รารี่ยังมองว่าโอกาสที่เกมไฟต์นี้จะจบลงแบบไม่ครบยกถือว่ามีสูงมาก เพราะตนได้ตั้งเป้าไปที่การเอาชนะน็อกให้ได้ เพื่อหวังทำฟอร์มกลับไปลุยศึก ONE รายการใหญ่อีกครั้ง ผมเก็บตัวซ้อมมาสองเดือนกว่าๆครับ หลังหายเจ็บจากไฟต์ที่แล้วก็กลับมาซ้อมทันที ผมเชื่อว่าไฟต์นี้จะจบแบบไม่ครบยกครับ ไม่ผมก็เขาที่ต้องร่วง ผมเองก็เตรียมอาวุธมาทุกอย่าง ถ้ามีโอกาสก็อยากจะปิดเกมน็อกสวยๆให้ทุกคนได้เห็นครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่มเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที อย่าพลาดชมกันนะครับ